นี่นะครับนำ Fortuner สองจุดสี่ รุ่น V สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายมานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคัน คันนี้ฟรีดาวน์บอกเลยนะครับเรทฟรีดาวน์นะ ในคลิปนี้ผมบอกเรทฟรีดาวน์ทั้งหมดนะครับราคาดีราคาโดน แปดแสน กว่าเท่านั้น สีบรอนซ์ดูแลรักษาง่าย ในคลิปนี้ผมพาพี่ดูทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นพวกจุดเชื่อมต่อต่างๆ จุดหัวน็อตในห้องเครื่องนะครับรวมถึงมีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหรือเปล่านะครับภายในเช่นเดียวกันนะฮะสวยๆแบบนี้ออปชั่นจัดเต็มมาแล้วพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะ paddle shift หน้าจอ touch screen มีมาให้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าพี่มีกล่อง cool box มาให้ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะครับลองนั่งให้ดูด้วยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะฮะรวมรองเท้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บนหลังคาครีบฉลาม shark fin ตัวรับสัญญาณได้ดีใครสนใจคันนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อยู่ในช่องรถครอบครัวมือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์วันนี้ผมนำตัว Fortuner คันนี้มานำเสนอเลยเป็นสีบรอนซ์นะฮะสีบรอนซ์เนี่ยนะฮะดูแลรักษาง่ายคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาดีนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใครสนใจใครหาอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับวันนี้นะฮะผมนำตัวนี้มาให้รับชมกันนะครับเป็นตัว Fortuner นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ รุ่น V สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายลงไปแล้วเนาะตอนนั้นมันยังชงไม่เสร็จนะครับและคลิปนี้ชงเสร็จแล้วเอามาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันเป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายคันนี้ใครหาอยู่นะครับนี่สวยๆอีกหนึ่งคันนำมาเสนอนะครับในราคาดีด้วย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนสามครับพี่คันนี้นะครับราคาค่อนข้างดีนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับราคานี้โคตรคุ้มบอกเลยนะครับในราคา แปดแสน กว่าเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยนะฮะได้ปี สองพันสิบเก้า ขออภัยนะฮะปี สิบเก้า ไมล์แสนสามนะฮะตอนแรกผมบอกปี สิบแปด เนาะคันนี้ปี สิบเก้า ไมล์แสนสามเครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น V คันนี้ใครหาอยู่ครับจัดได้จัดเลยนะในราคานี้นะครับลูกค้าผมนะฮะส่วนใหญ่เนาะอยู่ต่างจังหวัดกันนะฮะเขาไม่กล้าซื้อนะครับเขาโอนจองมาก่อนนะฮะวันถัดมาเขามาดูรถหรือวันไหนก็ได้ที่เขาสะดวกเขาจะมาดูรถแล้วก็ขอรับรถกลับตอนเย็นนะฮะสามารถทำได้นะใครเครดิตดีนะครับรู้ตัวว่าเครดิตดีมีในเรื่องของบัตรเครดิตนะฮะผ่อนดีผ่อนตรงวงเงินประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะครับก็สามารถรับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ อยากจะมาฟาสรถฟาสรับรถก็คือมารับรถตอนเย็นกับผมเนี่ยมาเช้ารับรถเย็นเนี่ยผมต้องสอบถามเครดิตลูกค้าก่อนว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่สามารถทำได้นะครับ ตัวเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยเขาจะต้องลงตรวจสอบพื้นที่เนาะนะครับก็ฉะนั้นก่อนที่จะ มารับรถกลับตอนเย็นอย่างเงี้ยมาเช้ากลับเย็นอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดผมต้องสอบถามก่อนแต่ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่บ้านพอผลออกผลอนุมัติออกค่อยมาก็แล้วกันแบบนั้นก็ได้นะครับดูครับรายละเอียดตัวรถเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะไม่มีไอ้น้ำนะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ทะเบียนหนึ่งเก้าห้าศูนย์คันนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะฮะกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงามาให้แล้วนะครับในเรื่องของนะครับบันไดด้านข้างมีมาให้ไม่มีร่องรอยของการโดนขีดข่วนเก็บงานให้หมดเรียบร้อยแล้วบนหลังคามีครีบฉลามออกขออภัยมี rack หลังคามาให้เป็นแบบ built-in แนบชิดกับตัวรถมีมาให้แบบนี้รวมถึงนะครับตัวนี้เนาะนี่เห็นไหมไม่มีร่องรอยของการโดนขีดข่วนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกระจกมองหลังกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวคันนี้ก็มีมาให้นะครับรวมถึงตรงนี้เห็นไหมมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเป็น smart keyless มาให้เปิดมาดูข้างในครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control อ่ะอ๋อขออภัย cruise ไม่มีนะแต่ว่ามี paddle shift นะครับหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับคอนโซลกลางนะฮะคอนโซลด้านหน้านี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นแบบพลาสติกนะครับเป็นแบบพลาสติกนะฮะมีลวดลายนะครับมีในเรื่องของแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มีอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ eco mode power mode นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะหนังเต่งๆตึงๆแน่นๆแบบนี้นะครับแผงประตูนะครับตกแต่งด้วยตัวสีบรอนซ์นะฮะด้านข้างแบบนี้หน่อยๆหนึ่งที่เหลือจะเป็นสีดำนะครับดำล้วนตัวนี้จะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับออกน้ำตาลเนาะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสี piano black มีมาให้แล้วนะครับด้านหลังนะครับบอกเลยกว้างมากครับคันนี้นะฮะนั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งนะครับมีที่นั่งตอนที่สามให้ด้วยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดแบบนี้ไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กนะครับ two-tone ปัดเงาด้านหลังไม่มีปีนฟุตบาทมาบนหลังคาครับครีบฉลาม shark fin เป็นตัวรับสัญญาณของรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ได้เรื่องของนี่เห็นไหมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้นะครับไฟท้าย Full แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกอยู่ในโคมเดียวกันนะฮะไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองฝั่งเลยนะครับรวมถึงนะฮะคาดเอวด้วยคำว่า Fortuner มีมาให้แล้วนะฮะทะเบียนหนึ่งเก้าห้าศูนย์มีกล้องถอยมาให้นะครับไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึงสองจุดมาดูภายในนิดนึงตัวนี้เปิดไฟฟ้าให้แล้วนะครับเปิดไฟฟ้ามาให้แล้วนะฮะราคานี้เจ็ด อ่า แปดแสนเจ็ด เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเวลาพับตัวเบาะนะครับพี่นี่เขาจะพับขึ้นด้านข้างเห็นไหมแบบนี้นะครับมิติตัวรถจะได้ในเรื่องของความสูงเพิ่มขึ้นนะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆรุ่นอื่นๆพับเรียบนะครับจะมิติตัวรถจะได้ความกว้างมากขึ้นนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดก็ปิดกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดแบบนี้ไม่มีอ้าออกครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มบันไดด้านข้างมีมาให้นะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ นะฮะสวยๆแบบนี้ครับไม่อยากให้พลาดกันนะไม่อยากให้พลาดนะฮะราคาดีราคาโดนสำหรับราคานี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้านะปีสิบเก้านะสวยๆเบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆมี push start มาให้คันนี้ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ รุ่น V ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับคันนี้สวยมากฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปดูภายในกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับอ่ะ เปิดเข้ามานะครับเป็น push start มาให้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน <coughs> อ่ะ นี่นะครับเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมานะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ทำงานเนาะเดี๋ยวจะโชว์เลขไมล์นะครับคันนี้นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อย กิโลนะครับถือว่าใช้งานได้ยาวๆนะครับด้านขวามือจะมีเกจวัดความร้อนกับรอบนะครับส่วนด้านขวาอ่าด้านซ้ายมือเนาะด้านขวาจะเป็นในเรื่องของเกจอ่าอัตราเร่งนะครับตรงนี้ตรงกลางตรงกลางคอนโซลกลางนี่จะเป็นมอนิเตอร์ขนาดใหญ่เนาะมันจะมีมาให้แล้วพวงมาลัยตกแต่งด้วยลายไม้มาให้ตรงกลางครับที่สำคัญตัวนี้หุ้มหนังไม่มีช้ำแน่นอนมี paddle shift บวกลบมาให้ด้านข้างนะครับมีปุ่ม multifunction ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม multifunction ที่เชื่อมโยงกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี มีหน้าจอมาให้แล้วนะครับในเรื่องของหน้าจอ touch screen ได้ด้วยนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้นะฮะมีโหมดต่างๆให้เลือกใช้งานนะครับมีเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีอิเล็กทรอนิกส์มาให้รวมถึง Eco Mode Power Mode นะฮะมีมาให้แบบครบเซตนะครับมีระบบกันลื่นไถลมาให้นะครับกระจกมองหลังตัวนี้ยังเป็นตัดแสงแบบ manual อยู่นะครับอัตโนมือนะฮะแล้วก็นะครับนี่เห็นไหมม่านบังแดดมีกระจกให้มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลาแต่งแต่งนงแต่งหน้าแม่บ้านชอบนะครับที่เก็บแว่นตาคันนี้ก็มีมาให้เปิดไฟได้ปกตินะครับเสา A นะครับเป็นสีเบจแบบนี้ทำให้ได้อารมณ์ luxury นะครับรวมถึงนะฮะกล่อง cool box นะฮะกล่องกล่องเก็บความเย็นคันนี้ก็มีมาให้แล้วเนาะแล้วก็มีกล่องเก็บของด้านล่างนะครับคู่มือสำเนาอยู่ครบเลยนะครับใครหาคันนี้อยู่เห็นไหมเบาะหนังเต่งๆตึงๆสีน้ำตาลทุบให้ดูเลยนะครับทุบให้ดูไม่ยุบไม่ย้วยนะฮะเต่งๆตึงๆเลยสนใจทักมารีบทักหาผมเลยก่อนที่คันนี้จะติดจองนะฮะอยากได้คันนี้ไปใช้งานโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างสวยชัดเจนนะฮะเสา A ด้วยความเป็นสีเบจแบบนี้ทำให้ได้อารมณ์ luxury มากๆครับรวมถึงนะครับหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะมีแอร์ตอนหลังให้นะมีแอร์ตอนหลังให้แบบนี้เลยนะครับมีแอร์ปกติเนาะนี่เห็นไหม สวยๆนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน สนใจติดต่อผมมาเห็นไหมฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะแล้วก็หัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวจะลองอ่าผมลองนั่งให้ดูแล้วเนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรวมรองเท้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบพี่อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับมาดูหัวน็อตต่างๆดูว่ามีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหรือเปล่านะในคลิปนี้ผมพาพี่ดูทุกจุดเลยนะครับก็จะได้รู้กันไปเลยนะครับนี่อ่ะ รอสักครู่นะฮะ อ่ะ เปิดเข้ามาครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากฮะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีแตกไม่ร้าวไม่มีรั่วซึมนะครับซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้นะครับพร้อมที่สำคัญผมมีบริการรองรับผมตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดทุกรายการเครื่องเกียร์ตรวจให้หมดนะครับก็ออกไปมั่นใจได้นะครับเรามีการรับประกันให้ด้วยนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาจุดเชื่อมต่อนะครับฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับรวมถึงนะฮะไฟแท้ไฟหน้านะฮะไฟเดิมเป็นของไทยคุยโตโลโก้ชัดเจนนะครับไทยคุยโตชัดเจนนะตรงนี้นะครับเป็นซัพพลายเออร์นะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับไฟแท้ไฟเดิมนะครับรุ่นนี้เป็นของไทยโคยโตนะฮะนี่ สวยๆแบบนี้จุดเชื่อมต่อนะครับแนบชิดกับตัวรถแบบนี้นะครับไม่มีคันถูกคันไขแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีในเรื่องของการบิดเบี้ยวซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนต่างๆอยู่ครบนะฮะฉนวนกันความร้อนรวมถึงนี่ป้ายคำเตือนยังอยู่ครบเลยนะครับมาดูด้านข้างสปอตเม็ดองเม็ดอาร์กันนะฮะ มาดูด้านข้างกันฮะนี่เห็นไหมเรียงกันเป็นตับแบบนี้ประกบกันสามแผ่นแบบนี้หนึ่ง สอง สามครับพี่รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนไม่มีกลับกอไม่ตรวจพบเจอนะครับเอารถมาคืนที่เพชรยนต์เราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายภายในสามสิบวันภายในเจ็ดวันนะพี่นะนี่นะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปตรวจเช็คเนี่ยภายในเจ็ดวันพี่ต้องไปตรวจเช็คก่อนเลยนะแล้วก็เอารถมาคืนเรานะครับเห็นไหมหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับด้านข้างเช่นเดียวกันนะนี่เห็นไหมไม่มีร่องรอยครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้นะฮะประกบกันสามแผ่นนะครับรถค่อนข้างสวยพี่นะครับรถสวยมากเหลี่ยมตรงประตูนี่เห็นไหมไม่มีบิดเบี้ยวเลยซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวดูโช้คก่อนด้านหลังนะครับ ในเรื่องของตัวโช้คครับคันนี้ขึ้นสุดลงสุดแน่นอนนะครับขึ้นสุดลงสุดแน่นอนนะฮะแล้วก็หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับโช้คขึ้นสุดนะครับไฟแท้ไฟเดิมของรุ่นนี้เป็นของอ่าสแตนเล่นะครับสแตนเล่ชัดเจนโลโก้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงฝาท้ายเนี่ยไม่มีบิดเบี้ยวนะครับมีสากมือเล็กน้อยนะฮะเปิดโดนนั่นโดนนี่เนาะนะฮะแล้วก็มีซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะนะครับสวยมากนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายเห็นไหมรถไม่เก่าเลยนะ ปีสิบเก้าแล้วแต่รถยังไม่เก่าเลยรถยังดูดีอยู่นะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับแบบนี้ นะประกบกันสามแผ่นได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับในราคานี้ แปดแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถือว่าราคาดีนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่เห็นไหม ไม่มีบิดเบี้ยวครับพี่ใครได้คันนี้ไปใช้งานนะครับผมแนะนำเลยนะครับราคาดีนะครับคันนี้นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ รุ่น V ขับเคลื่อนสองล้อราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสามฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน สนใจติดต่อผมมาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดมีคำพูดใดนะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขใหม่ให้เนาะนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยแล้ววันนี้เป็นคิวของ Fortuner คันนี้เนาะใครอยากได้ต้องรีบจัดนะฮะไม่งั้นติดจองนะสนใจคันนี้นะครับรีบจัดมาเลยนะฮะติดต่อผมมาได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ